กกพคืออะไรคะ และทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไรคะ
ประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรจากสำนักงาน กกพ บ้างคะ
การขออนุญาตผลิตไฟฟ้ายังติดระเบียบหลายอย่าง สำนักงาน กกพ เข้ามาช่วยให้ดีขึ้นอย่างไรบ้างครับ
ปัญหาเรื่องค่าไฟมีมานานแล้วสำนักงานกกพเข้ามาแก้ไขปัญหาให้มีความโปร่งใสและเป็นธรรมในช่วง สิบห้า ปียังไงบ้างครับ
สวัสดีครับ ERC Showtime ครับ พบกับผมวัชรพงษ์ทองรุ่งบรรณาธิการศูนย์ข่าวพลังงาน Energy News Center ครับ วันนี้มีประเด็นที่หลายคนก็สงสัยครับถึงบทบาทขององค์กรที่เกี่ยวข้องกับการกำกับกิจการพลังงานครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงจะต้องมีองค์กรที่ชื่อว่าคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานขึ้นมาด้วยเขามีบทบาทยังไงวันนี้ก็มีโอกาสจะได้มาคุยกับพี่เต้ยครับคุณคมกฤช ตันตระวานิชเลขาธิการสำนักงาน กกพ.ซึ่งถือว่าเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งครับที่มาในยุคของการก่อตั้งช่วงแรกๆนะครับเดี๋ยวไปหวัดดีพี่เต้ยกันก่อนครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เต้ยครับ
สวัสดีครับ
ทราบว่าพี่เต้ยออยู่ในยุคของการก่อตั้งกกพ.เนี่ยเกิดขึ้นตามพรบประกอบกิจการพลังงานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับพี่เต้ยมาช่วงไหนครับ
ผมมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประมาณกลางปีครับ
ครับทีนี้คนอยากจะรู้ความสำคัญบทบาทของกกพ.พอจะเล่าย้อนไปได้ไหมครับว่าในยุคก่อน before and after เนี่ยครับก่อนยุค before เนี่ยสภาพกิจการพลังงานตอนนั้นเป็นยังไงครับ
เดิมทีเนี่ยกิจการไฟฟ้าเนี่ยมาจากหน่วยงานรัฐทำคนเดียว การไฟฟ้าฝ่ายผลิตภูมิภาคนครหลวงนะแล้วก็พอเมืองเริ่มขยายตัวกิจการการลงทุนเริ่มมากขึ้นนะก็ต้องมีการให้เอกชนเข้ามาลงทุนนะพอเอกชนเข้ามาลงทุนปุ๊บเนี่ยการที่เอกชนมาลงทุนปุ๊บเนี่ยเขาต้องเอาเงินมาลงทุนค่อนข้างเยอะเพราะกิจการไฟฟ้าเนี่ยเป็นกิจการที่ใช้เงินลงทุนสูงนะพอมาลงทุนเยอะปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องการความมั่นใจนะว่าผู้เล่นซึ่งเป็นรัฐ
ครับ
และก็เป็นเอกชนรัฐเนี่ยมีหลายบทบาทผลิตก็เป็นรัฐส่งระบบสายส่งก็เป็นรัฐศูนย์ควบคุมก็เป็นรัฐระบบจำหน่ายก็เป็นรัฐเอกชนเข้ามาลงทุนเนี่ยเขาก็ต้องการให้เกิดความมั่นใจว่าเกิดความเป็นธรรมสามารถที่จะต่างๆมาเป็นไปตามกติกาที่ถูกต้องก็เป็นแนวคิดนะครับว่าควรจะต้องมีองค์กรอิสระขึ้นมาหนึ่งองค์กร
ครับ
ที่มากำกับดูแลภาครัฐกับภาคเอกชนเนี่ยให้เกิดความเท่าเทียมกันอันนั้นก็เลยเป็นที่มาของแรกๆของการมีกกพ.
ขึ้นมาครับก็คือให้เกิดความเป็นธรรมระหว่างรัฐกับเอกชนในปี ห้าสิบ หลังจากนั้นปุ๊บก็จะเริ่มทยอยมีการลงทุนของภาคเอกชน มากขึ้นมากขึ้นตามลำดับนะแต่ว่าพอมีตรงนี้ปุ๊บทำหน้าที่นี้เป็นหลักปุ๊บเนี่ย
ครับ
ก็ต้องมีกฎหมายออกมาเพราะว่าองค์กรพวกนี้ไม่สามารถที่จะทำอะไรตามใจได้ก็ต้องมีกฎหมายออกมากำกับก็เป็นพรบกำกับกิจการพลังงานนะมากำกับ
ครับ ครับ ครับ
นอกจากดูความเป็นธรรมให้เกิดกับ ผู้เล่นในในในวงการแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ยังมีแก้ปัญหาต่างๆที่เคยเป็นปัญหาในอดีตให้มันต่อเนื่องไปด้วยยกตัวอย่างเช่น เรื่องกองทุนพัฒนาไฟฟ้าแต่ก่อนเราก็จะมีเรื่องของ
ครับ
ว่า ประชาชน ต่อต้านโรงไฟฟ้าไม่อยากให้โรงไฟฟ้าอยู่ แล้วก็มีการให้เงินสนับสนุนประชาชนก็เริ่มพัฒนามาให้เป็นระบบ
ครับ
อยู่ในเรื่องของกฎหมายมาตรา เก้าสิบเจ็ด
อืม
เรื่องของกองทุนพัฒนาไฟฟ้า เก้าสิบเจ็ดวงเล็บสาม
ครับ ครับ
แล้วก็มีวงเล็บอื่นเพิ่มเติมซึ่งเป็นภาระหน้าที่ในการส่งเสริมพลังงานหมุนเวียน ส่งเสริมประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆมาก็คือมีตัวอื่นบวกเข้ามาด้วยและที่บวกที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือนอกจากดูผู้เล่นดูเรื่องของความเป็นธรรมในส่วนของ โรงไฟฟ้ากับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแล้ว ก็ยังให้ดูไปถึงประชาชนก็คือผู้ใช้ไฟก็ควรจะได้รับความเป็นธรรมจากนี้ด้วยก็เคยมีตามพรบก็เขียน ก็เรียกว่ากลไกของคณะกรรมการผู้ใช้พลังงานเขต ซึ่งกลไกนี้ก็คือกลไกที่เอาตัวแทนประชาชนมาอยู่ข้างประชาชนรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนเข้ามาตัวแทนประชาชนก็จะเป็นคนดูก่อน จะเข้าใจประชาชนที่สุดแล้วก็เจรจากับไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายซึ่งซึ่งอาจจะจดหน่วยเก็บบิลผิดหรือมีอะไรต่างๆแล้วก็ตัดสินไปถ้าเกิดว่าเขาตัดสินในการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายรับได้ก็เรื่องก็จะจบถ้ารับไม่ได้ก็จะส่งมาที่กกพ.เป็นจุดสุดท้ายนะครับภาพรวมก็ก็คือ
ครับ
มีการบริหารจัดการกิจการไฟฟ้า ครบวงจร
ครับ
รวมไปถึงแก๊สธรรมชาติด้วยที่เป็นอะไรเรียกว่าเชื้อเพลิงหลักในการผลิตไฟฟ้าครับ
อืม ครับที่บอกว่าเราเป็นองค์กรกำกับดูแลอิสระเนี่ยอิสระในระดับไหนครับ
ต้องต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่าองค์กรอิสระเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมันมีหลายประเภท
ครับ
คือองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
ก็แบบที่เราเห็นเห็นอยู่ก็คือกสทชกกตซึ่งขึ้นตรงเลยไม่ไม่ผ่านสังกัดใด
อืมครับ
แต่ของเราเนี่ยเป็นองค์กรอิสระ ภายใต้กระทรวงพลังงานนะครับโดยมีรัฐมนตรีพลังงานเป็นผู้รักษาการพรบเราเพราะฉะนั้นเรามีความอิสระในระดับหนึ่งแบบที่เรียนนะฮะว่าอิสระหลักๆนะก็คือเราพยายามบริหารจัดการผู้เล่น
อืม อืม อืม
ให้เกิดความเท่าเทียมกันเนี่ยแล้วก็ ผู้ใช้ไฟผู้ผลิตไฟ
ครับ
ลูกค้าประชาชนให้เกิดความเท่าเทียมกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราก็คงต้องเดินตามนโยบาย ของกระทรวงพลังงานเราไม่ได้อิสระในนโยบายคำว่านโยบายตามพรบเราเนี่ย
อืม
ก็คือ นโยบายที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยเสนอแล้วกพชเห็นชอบ คำว่านโยบายนี่คือกพชเห็นชอบมาแล้วคือนโยบาย
อืม ที่ผ่านมา สิบห้า ปีพอจะมีผลงานอะไรเด่นๆให้ให้คนที่คนพอจะนึกออกไหมครับว่าว่ากกพทำอะไรบ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าประเทศไทยเนี่ย ก็น่าจะมีเราเนี่ยเป็นหน่วยงานกลางที่ให้ความเป็นธรรมได้ในระดับที่ดีนะผมต้องเรียนอย่างนี้นะเพราะว่า
ครับ
เท่าที่เรารับฟังมาเนี่ยจากผู้ประกอบการหลายรายเนี่ย
ครับ
การลงทุนกิจการไฟฟ้าในไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นการลงทุนในระดับต้นๆที่ ที่เขาเนี่ยวางใจได้
อืมครับ
ต้องต้องเรียนอย่างนี้นะถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับอันนี้ก็อันนี้ก็ทำให้เราคิดว่าอันเนี้ยประสบความสำเร็จ
อืม อืม
ระดับหนึ่งในการมีกกพมาให้ความเป็นธรรมระหว่างรัฐกับเอกชน ถัดมาเนี่ยก็หลังจากมีกกพมาปุ๊บเนี่ย เราก็จะมีเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลมากขึ้น
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วแบบที่บอกในอดีตเนี่ย อาจจะไม่มีการเปิดเผยข้อมูล
อืม
มากเท่าที่เราเปิดเผยอยู่ปัจจุบันไม่ว่าเราก็พยายามที่จะทำว่าการให้ข้อมูลไปข้างหน้า มองอนาคตเราให้ข้อมูลข้อเท็จจริงแบบที่เราคุยคุยกันอยู่เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นข้อมูลที่เราสามารถเปิดได้เต็มที่
ครับ ครับ
ถัดมาก็คือเราก็ตั้งแต่มีเราเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าภาคเอกชนก็จะ มีความยินดีมากขึ้นนะเพราะมีเรื่องร้องเรียนต่างๆซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยเขาไปร้องกับหน่วยงานรัฐแล้วเนี่ยไม่ได้รับการตอบสนอง
อืม ครับ
พอมีเรามาปุ๊บก็ได้รับการตอบสนองจะมากจะน้อยนี่ก็ต้องไปว่ากันตามเกณฑ์เพราะว่าเราก็ต้องให้ความเป็นธรรม
อืม อืม
บางทีทางทางหน่วยงานรัฐถูกก็ต้องว่าไปตามถูกก็ไม่ได้ไม่ได้ให้เอกชนทั้งหมดนะแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ครับ อืม
อย่างไฟตกไฟดับอะไรไปร้องเนี่ยร้องใครไม่ค่อยได้นะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมาร้องที่คปขร้องที่เราได้
ครับ อืม
ผลงานสำคัญสำคัญที่มีเนี่ยก็เรื่อง
ครับ
ก็คือ เรา ดึงเงินประกัน
อืมอืมครับ
ค่าไฟ ประกันค่าไฟเนี่ย
ประกันค่าไฟ
กลับมากลับคืนอาจจะเห็นว่าประมาณปีหกสอง หกสาม
ครับ
ที่เรา ขอคืนเงินประกันค่าไฟสำหรับ
อืม
ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทหนึ่ง
อืม
ก็ได้เงินคืนมา เยอะพอสมควรอ่านั้นเราก็มองว่าผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็คือเป็นรายย่อยๆก็
ครับ อืม
คือเป็นประชาชนนั่นแหละ
ครับ
ก็ขอการไฟฟ้าคืนมา เรื่องของกรณีผู้ป่วยติดเตียง
อืมครับ
ที่เราให้รับการดูแล
ครับ
หรือเรื่องต่างๆเช่นจดหน่วยเก็บบิลต่างๆไม่ถูกต้องอันนี้ก็ร้องไปที่คปขและกกพได้
อืม อืม อืม
ถัดมาก็เป็นเรื่องของกองทุนพัฒนาไฟฟ้า
ครับ
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยอาจจะใช้เงินลำบากนิดนึงพอมีเรามาปุ๊บเนี่ยก็ใช้ง่ายขึ้น
อืม อืม
แต่ต้องบอกว่าเราพยายามจะปรับปรับตลอดเพราะว่ากองทุนพัฒนาไฟฟ้าเนี่ยมันมีหลากหลายหลายพื้นที่ก็ต้องทำไปด้วยความระมัดระวังคือทำให้ง่ายแต่ก็ต้องอยู่ในกรอบนะแล้วก็ถัดมาก็เป็นเรื่องที่ผมบอกคือการส่งเสริมอย่างอื่นเช่นการใช้พลังงานหมุนเวียนเราส่งเสริมโรงเรียนโรงพยาบาล
อืม
และกทม แล้วก็ท้ายก็มีการเรื่องของการตั้ง ตั้งศูนย์การให้บริการแบบ one stop service
อืม
คือจริงๆต้องเรียกว่าเอา one single window มากกว่าเพราะว่ากฎหมายของหน่วยงานเกี่ยวข้องอื่นๆเนี่ยก็ยังคาอยู่เราก็ยังทำเป็นตัวกลาง
ครับ อืม
ในการที่จะไปเขาเรียกว่าไปยื่นหรือไปเจรจาให้นะทั้ง กิจการส่งเสริมการแข่งขัน
ครับ
แล้วก็ปรับตามนโยบายนโยบายมีกิจการส่งเสริมการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นแก๊สไฟฟ้าเราก็เดินตามนโยบายและสุดท้ายเนี่ยเราก็มีเรื่องของ
ครับ
การกำกับติดตามโรงไฟฟ้านะเพื่อให้โรงไฟฟ้าเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกับประชาชนได้นะตามที่เจตนาของของกองทุนก็คือ
อืม ครับ อืม
ให้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
คุณผู้ชมอาจจะพอนึกภาพออกอย่างช่วงโควิด ที่ทุกคนค่อนข้างจะได้รับผลกระทบ work from home แล้วมีปัญหาเรื่องของ มีภาระค่าไฟ หรือว่าอีกช่วงหนึ่งถัดมาเป็นช่วงของ เกิดสงครามรัสเซียยูเครนบทบาทของกกพเนี่ยเข้าไปช่วยอะไร ได้บ้างครับ
องค์กรกกพเนี่ยเนี่ยเราไม่ได้มีเงิน
อืมครับ
ไปลดค่าไฟ
ครับ
เราไม่ได้มีเงินไปทำอะไรต่างๆเงินที่เรามีมาเนี่ยเป็นเงินที่เราบริหาร
ครับ อืม
กำกับการไฟฟ้าแล้วก็เป็นเงินที่กำกับ
อืม
รายได้ให้เป็นไปตามเกณฑ์
อืมครับ
มันก็อาจจะมีเงินเกินเงินอะไรบางส่วนนะเงินค่าปงค่าปรับอะไรมาเพราะพวกนี้เราก็จะเก็บเข้ามาแล้วถ้าเกิดมีการ
ครับ
มีวิกฤตมีอะไรต่างๆเนี่ยเราก็
อืม
พิจารณามาคืนให้กับประชาชนในบางช่วงเวลาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะต้องเป็นไปตามกรอบนโยบาย
อืม อืม
ที่กปช.กำหนดไว้ระดับหนึ่ง
อย่างเรื่องของการบริหารจัดการค่า เอฟ ที ในบทบาทของกกพเนี่ยเรา ยังไงครับ
อ่าครับสำหรับเรื่องค่า เอฟ ที นะฮะต้องเรียนว่าค่า เอฟ ที เนี่ยมันควรจะสะท้อนต้นทุน
ครับ
ต้นทุนเท่าไหร่ก็ส่งประชาชนเท่านั้นนะแต่เนื่องจากว่าที่ว่าทั้งปีเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าเราสะท้อนตรงเป๊ะๆเนี่ยมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงในบางช่วงเวลาเนี่ย
อืม ครับครับครับ
กกพ.ก็คงมีหน้าที่หนึ่งนะกำกับ
ครับ
ว่าไอ้ต้นทุนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจริงไหม
ครับ ครับ
กำกับทั้งการไฟฟ้าทั้งปตท.ในเรื่องไฟฟ้าและแก๊ส
ครับ อืม
หลังจากเราได้ตัวเลขมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมาดูบริหารว่า
ครับ
ประชาชนหรืออุตสาหกรรมคงไม่อยากให้ขึ้นขึ้นลงลง
ครับ อืม
ถ้ามันอยู่ในขาขึ้นเราจะขึ้นยังไงทยอยขึ้นหรืออะไรต่างๆเนี่ยหรือว่ามันมีทั้งขึ้นมีทั้งลง
ครับ อืม ครับ ครับ
เราควรจะจับมาเฉลี่ยไหมเพื่อให้ค่าไฟมันอยู่ในส่วนปกติแต่ต้องเรียนว่า
ครับ อืม
ต้นทุนเท่าไหร่มันคงต้องสะท้อนไปที่ผู้ใช้ไฟเท่านั้นน่ะแต่ว่าจะทยอยสะท้อนหรือจะ
อืมครับ ครับ
มีกลไกอย่างไรให้มันดูแล้วมันมันก็เรียกอะไรมีสามารถที่จะ
อืม
รู้ล่วงหน้า
ครับ
แล้วก็จะบริหารจัดการล่วงหน้าได้
ครับมีมีมีบันทึกเป็นสถิติไว้ไหมครับว่าในช่วง สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราบริหารจัดการไม่ให้ค่า เอฟ ที ปรับขึ้นเลยได้ได้นาน ขนาดไหนที่แบบยืนระยะไว้ให้ประชาชนได้หรือภาคอุตสาหกรรมได้บริหารจัดการต้นทุนของเขาได้อย่างดีนะครับ
ครับมันก็จะมีอยู่ช่วงหลังจากปีห้าแปดเนี่ยหลังจากค่าไฟฐานขึ้นไปแล้วเนี่ยช่วงนั้นปุ๊บเนี่ยค่าไฟมันน่าจะนิ่งไปอยู่ประมาณ
อืม อืม อืม
สองปีนะฮะเราก็คือช่วงนั้นเองเนี่ยค่าค่าพลังงานคือค่าแก๊สเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะนิ่ง
อืม อืมอืม
ก็จะมีแค่ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆซึ่งตรงนั้นเราก็สามารถที่จะ
ครับ
ทำค่าไฟให้มันอยู่ในอัตราเดิมได้
ครับ
แต่ที่เรียนว่าถ้าปัจจุบันเนี่ยค่าต้นทุนเชื้อเพลิงมันสูงเนี่ยเราก็คงต้องมาดูว่า
อืม ครับก็ก็จะมาหวือหวาหน่อยช่วงที่มีสงครามรัสเซียยูเครนที่ที่ต้นทุนค่าเชื้อเพลิงมันมันกระโดดขึ้น
จะทยอยขึ้นยังไง ใช่ใช่ครับใช่ครับ ครับครับแต่ผมเชื่อได้นะว่าหลังจากนี้หลังจากที่แก๊สในอ่าวไทยเริ่มทยอยเข้ามาแล้วแหละมันก็จะเริ่มลงมา
อืม อืม
พอลงมาปุ๊บเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
อืม
แต่ว่าที่บอกอะว่าขึ้นไปปุ๊บเนี่ยถึงรอบปรับค่าไฟฐานเราควรจะปรับไหม
อืม อืม
อันนี้ในส่วนของกพเองก็ดูว่าก็ยังไม่ควรจะปรับในช่วงนี้
ที่ที่ผ่านมาถือว่าทำได้ดีแค่ไหนครับ
ครับอ่าแบบที่เรียนนะฮะว่ามันสะท้อนตรงไปตรงมาแต่ว่าแท็กติกในการบริหารเนี่ยเราจะปรับให้มันเรียบ
อืม อืมอืม
หรือจะปรับให้มันขึ้นเป็นขั้นบันไดหรือจะมีการ
อืม
แจ้งล่วงหน้าอย่างเราเนี่ยก็พยายามที่จะบอกว่าเอ้ยเรารู้สถานการณ์มันเป็นยังไงเนี่ยเราก็พยายามที่จะแจ้งประชาชนล่วงหน้าอยู่เหมือนกันอย่างช่วงไอ้ที่ที่แก๊สมันขาดและค่าไฟมันขึ้นเราก็พยายามจะแจ้งล่วงหน้าแล้วว่าตรงนี้มันจะมีประเด็นปัญหาแล้วนะให้เตรียมรับมือเอาไว้ก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนอกจาก
อืม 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 ครับ เขา
เอฟ ที แล้วเรายังกำกับ ค่าใช้จ่ายต่างๆที่ไม่จำเป็นของการไฟฟ้าเนี่ยลงมาได้ลำดับหนึ่งก็คือทำให้ มีไฟฟ้าใช้ด้วยความมั่นคง
ครับ
คุณภาพบริการในระดับที่เหมาะสม
อืม
กับราคา
เราดูเรื่องมาตรฐานคุณภาพไฟฟ้าด้วยไหมครับ
ดูหมดนะครับความมั่นคง
กกพ
มาตรฐานคุณภาพบริการ
ครับ
และราคาเนี่ย
ครับ
ต้องไปด้วยกัน
ครับ
ความมั่นคงเนี่ยมาอันดับแรก
ครับ
ไฟต้องไม่ดับ
ครับ
อันนี้อันดับแรกเลยเพราะว่าดับไปเนี่ยมันส่งผลกระทบค่อนข้างเยอะ
ครับ
อันที่สองเนี่ยถ้าดับแล้วเนี่ย ต้องเอากลับเข้ามาได้ในเวลาที่เหมาะสม
อืม อืม
แล้วก็ความถี่ในการดับเนี่ย
อืม
ต้องไม่เกินมาตรฐาน
อืม
แล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ในระดับที่เหมาะสม
อืม
เป็นหลักก็คือ
ครับ
อย่างเงี้ยครับ
ถ้าเขาทำไม่ได้ถ้าสมมติว่าผู้ผลิตไฟฟ้าทำไม่ได้อย่างเกณฑ์ที่เราดูแลเนี่ยเขามีต้องมีบทปรับอะไรเขาไหมครับ
อ่าต้องต้องต้องเรียนว่าเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเราเราเรากำกับการไฟฟ้าเนี่ยอ่าพยายามให้เป็นไปตามที่ที่เรากำหนดมาตรฐานแต่ว่าที่บอกว่ามันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะอย่างการไฟฟ้าเองเนี่ยอย่างการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายเนี่ยอ่าก็อาจจะไฟตกไฟดับมันก็อาจจะมีมาจากหลายสาเหตุอ่าเรามีการกำกับดูแลครับว่าว่าต้องเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดอ่ามันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับ
ครับ อืม
เค พี ไอ หรือเป็นอะไร
อืมครับ
อย่างนิดๆว่า ควรจะต้องปฏิบัติยังไงครับ
ครับ ตอนนี้ก็ถือว่า สิบห้าปีของการจัดตั้งกกพขึ้นผ่านมาตั้งแต่ปีสองห้าห้าศูนย์มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยรวมๆสิบห้าปีเนี่ย ได้ภาพได้เห็นผลงานที่หลายๆคนอาจจะแบบนึกไม่ออกว่าอ๋อนี่คือบทบาทกกพ ก็ต้องขอบคุณพี่เต้ยนะครับวันนี้ครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับบทบาทของกกพ.แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ